สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เรามา อ่า ฮอดบ้านของ อ่า เอฟ ซี ของลูกสาวคำหล้าลำละครครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมสิลงรถไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งว่าจั่งใดเนาะ อ่า เป็นคลิปสั้นๆของ อ่า เอฟ ซี คำหล้าลำละครตัวจริงเสียงจริงครับผม ตาเลานั่งได้แล้ว โทรหานัดกับเลาแล้ว โอ้ ตาครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตา ตาหยังน้อ เอฟ ซี คำหล้า
ตากินครับผม
ตาจิตเนาะ
เอฟซีของไอ้ลูกสาวคำหล้าลำก็ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยแหละเนี่ย
ครับผม เอาเลย
ติดตามมาประจำลูกก็น้ำตาไหลน้ำน้ำลูกสาวน้ำน้ำตาไหลแต่ขนาดฟังเพลงอันไอ้ใกล้เพลงตัวนั้นก็ยังน้ำตาไหลอยู่ว่าแม่นกน้อยอุ้มนะ
ครับ
โอ้น้ำตาไหลด้วยนะนะผมเป็นยังน้ำตาอยู่มาผมเป็นคนสงสารคนขี้สงสารมันเป็นจังได๋บุญน่ะ
ครับ
แต่เอาละพี่น้องเขาก็คือกันเด้อไปซอยซื้อบัตรซื้อปีซอยกันมือนั่นแต่ว่าผมสิไปพูดละจากอีกนิดหน่อยไม่หลายแต่ผมไปแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
อันนี้ เอฟ ซี คำหล้าลำละครเราตัวจริงเสียงจริงเลยติเนี่ย
ครับผม
โอ
ตัวกิน้เสียจริงแล้วแล้วก็บ่เคยติดตามผู้ใดเลยติดตามได้หล่าแล้วมาคนตั้งแต่มาออดิชั่นตั้งแต่ไปอยู่หันอยู่นี่มาเรียบเรียบเรียบร้อยจนแสดงหันแสดงนี่ติดตามไปเบิ่งบัด
อันนี้แนะนำตัวนะตา เป็นชื่อว่าจั่งใดน้อเนี่ยตา
ซื้อกิจครับผมซื้อกิจ
อา
นามสกุลสิงห์ขอนเขียว
สิงขรเขียวครับผม
กับคนเกิดอยู่ในเทศบาลบ้านเพชรมาแต่งงานเอาเมียอยู่นี่หนองงูเหลือมนี่ประมาณสองพันสิบสาม
โอ้ยพู้นล่ะครับผม
อ่ะเดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบสองปีครับผม
ป๊าด เจ็ดสิบสอง ปีครับผมสิบสาม
ครับผม
อายุ สิบสาม ผมหัวก็เกิดครับผม <laughs> ยศภูเขียวหัวก็เกิดครับตาอายุ
มาอยู่สองพันสิบสามครับ ครับผม
เจ็ดสิบสอง ปี ป๊าดเลาแข็งแรงอีหลีเด้อครับผมเนี่ย
ครับ เจ็ดสิบสอง
โทรหาเลาบ่ทันได้รับสายเลยมื้อเช้านี้ว่าเลาไปเอางัวพู้นล่ะ
เอาหัวเอาหัวหัวหกตัวครับเลี้ยงหัวเดี๋ยวนี้กำลังก่อฝุ่นอยู่มุกมัน
เลาเลา เลาเป็นคหบดีของแถวบ้านหนองงูเหลือม บ้านหนองงูเหลือมเนาะตานี่น่ะ มันนี่
ครับผมหนองงูเหลี่ยมแต่ก่อนผมก็อยู่เอ่อเป็นเสียแดงอยู่กับเจริญกับเอ่อกับเอ่อกับป่าหลองอยู่
หนองงูเหลือม <laughs> บ่ อันนั้นก็อย่าหัวมันตั่ว
แต่ก่อน อยู่กับป่าหลอง
อันนี้ อันนี้เรามาหมอลำแล้วหมวดหมอลำแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เสายุติแล้วเดี๋ยวนี้ติดตามลูกสาวอย่างเดียว
ลูกสาวคำหล้าลำละครเราอย่างเดียวเนาะ
ครับเป็นลูกเป็นหลานสาวคนละรถอ่ะ
โอ้สุดยอด
เพราะว่าลูกสาวหลานสาว
เนาะ ต้องเป็นหลาว เพราะ ต้องเป็นหลานอะเนาะ เพราะว่าตาเจ็ดสิบสองแล้ว
หลานครับหลานผู้เป็นพยาบาลกับอายุเอ่อประมาณยี่สิบแปดปีหลานผู้เป็นครูมันสามสิบแล้วเดี๋ยวผู้เป็นครูเป็นครูผู้หนึ่งเป็นพยาบาลผู้หนึ่งแล้วก็ผู้หนึ่งทำงานอยู่ศรีโนไทยหลานสาว
อืม อืม อา ตากิจครับผม สิงขรเขียวครับผม เป็น เอฟ ซี ตัวยง มื้อนั้นผม อ่า ไปพ้อกันอยู่ อ่า วัดบ้านธะ ธาตุงามเนาะ
ครับ
วัดธาตุงามอยู่ภูเขียว
ครับผมนั่นไป
ตาเลาไปหาได้ถ่ายรูปกับ อ่า ลูกสาวคำหล้าลำละครเราเนี่ยล่ะ
ครับลูกสาวยังเก็บไว้ในโทรศัพท์นี่ละ
อา ในโทรศัพท์เลาประทับใจหลายเดะเนี่ยครับผมผมเลย
โทรศัพท์ผมมีอย่างเหลือเดียวเนี่ยมีแต่ติดตามกับแต่ลูกไปแสดงหันไปแสดงไปแสดงท่าลีไปแสดงด้านศาสตร์แสดงตั้งแต่อุดรเอ่อ
ครับ
มา ซื้อบัตรอยู่สองเที่ยแต่ว่าบ่ได้เบิ่งเข้าบ่ได้แต่ว่าเบิ่งย้อนหลังไปเบิ่งย้อนหลังมานี่มื้อนั้นก็ไปอ่าขอนแก่น
ครับ ครับ
คนโคกสีก็ขึ้นไอเดียวแล้วไป
เออ ไปอยู่โคกศรีเลาก็ไปเดะครับผม ผู้เฒ่าเดะ
ไป
เจ็ดสิบสอง ปีขับรถไปเองเลยครับผมเนี่ย
ครับขับรถเอง
คักหลายเดะตาเราน่ะ
มือมือมืออยู่ไอ้บ้านแบกนี่ไป
ครับผม
เตรียมตัวแล้ว ครับผม
ครับผม
เตรียมตัว
สุดยอดอีหลีนะครับผม ตา ตาจิตเราน่ะ สุดยอดอีหลีเป็น เอ่อ เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงเป็นพ่อรักเลยก็ว่าได้
เป็น
คิดว่าอยู่ขอนแก่นจากภูเขียวไปนี่จักว่าจักโล เลา เจ็ดสิบสอง ปีเลาขับรถไปเองครับผม
กลับไปออก
แต่ว่าเลาบ่ได้ไปถ่ายรูปกับลูกสาวเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่บ่ได้ไปเพราะว่า
เลาบ่กล้าครับผม
บ่กล้าอยากอาย
แต่ว่ามื้อวันที่ สิบแปด เลาสิไปอีกเดะน่ะตา
ไปครับไป
โอ้ ผม
เห็นมือไปขอนแก่นเนี่ยแบบเอ่อพี่โนตคำผานเอ่อวัชระเอ่อเบิดสุคนเห็นเห็นเบิดบ่คือเห็นเบิดอยู่ว่าแต่ว่ายืนแสงกันหมู่หั่นแหละบ่กล้าถาม
เนาะ เออ หั้นบ่กล้าถามเนาะแต่วันที่สิบแปด
กับถ่ายรูปถ่ายหยัง
อยู่บ้านแบกนี่ไปแท้แน่นอนแม่นบ่
ครับผมครับผม
ไปเลยยินดีต้อนรับเลยครับผม
ครับไป
วันที่ สิบแปด เราในกลุ่มปิดเราเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะตาเนาะ
ครับ
แล้วก็ตาช่วยโฆษณาขายบัตรเด้อ ถ้าว่าถ้าให้พลังบวกกับคำหล้าลำละครไปนำกันได้นี่ต้องช่วยกันเนาะตาเนาะ
เอ อ ครับซอยกันเนาะซอยซอยซอยครับผมก็กับอ่าซุ้มอ่า เอฟ ซี ของคำลากับซอยๆกันเด้อครับเด้อเพราะว่าให้ลูกสาวเฮาหรือหลานสาวเฮานี่ยืน
ครับ
ยืนมีที่ยืนได้เฮาก็ต้องสนับสนุน
เออ
อ่าครับครับผมเฮาต้องสนับสนุนว่าเฮาจะเป็นจังไดก็ต้องสนับสนุนกันอยู่แล้วล่ะครับ
ครับผม
ให้ให้สนับสนุนผู้เอฟซี
ครับ ตา ตาจิตเนี่ยเลาโทรไปหาผมให้ผมซื้อบัตร เลาซื้อบ่ทันเป็นเนาะซื้อบัตรแล้วก็
ครับผมซื้อบ่เป็น
ซื้อบัตรในกลุ่มปิดแล้วเลาก็สิไปหน้างานพร้อมอีกต่างหากเดะครับผมนี่ตู
ครับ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 
คิดว่าระยะทาง ร้อย กิโลเด้อครับผม จากภูเขียวบ้านหนองงูเหลือมไปเนี่ย ไปฮอดบ้าน อ่า บ้านแบกเนี่ยประมาณ ร้อย กว่าครับ ร้อยสาม
ประมาณร้อยสาม
เลาสิขับรถไปเองเดะน่ะเบิ่งดูตา
ครับไป
เลาใจถึงส่ำใด แล้วพ่อแม่ พ่อ ๆ แม่ ๆ พี่น้อง พ่อรักแม่รักของคำหล้าลำละครเราน่ะ สิบ่ช่วยกันจั่งใดน้อ แล้วก็ เอฟ ซี พลังบวกเราทุกท่านน่ะ ต้องช่วยกันเนาะตาเนาะ
ซอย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 ครับซอยซอยพักพักลูกสาวหลานสาวให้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 ยืนได้
ต้องต้องช่วยกันครับผม อา
ครับผม
ให้ยืนได้ไปได้อย่างสง่างามเนาะ
ให้ให้ ครับครับให้ยังสง่างาม
ก็คือวันที่สิบแปด แล้วเนี่ยก็สิมี เอ่อ แล้วก็สิได้ไปรับรางวัลกินรีทองอีกเอ่อ
ครับ
มื้อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับคลื่น อ่า ลูกทุ่งมหานคร
ครับ
ของ อสมท เราอีก
ก็นี่แหละติดตามอยู่ก็สิติดตามลูกไว้อยู่แค่นี้ละ
อ่า เว้าในความในใจว่าประทับใจหลายแม่นบ่
ครับครับครับเป็นเป็นความแต่ว่ามันเป็นแบบใดบ่เป็นจังเคยได้ร่วมกันมาแต่ชาติก่อนเนี่ยถือว่าเป็นหลานคือคิดเห็นแต่ไปนำไป
อา อา
แต่ว่าถ้าถ้าเอ่อออกจากบ้านไปมันบ่มีคือลูกสาวติดอันอันเนี่ยไทยอยู่บ้านนี้ มาในบริเวณนี้จึงได้
อืม
ครับผมไปเรื่องว่ากับมีแต่
ครับ เว้าไปเลยในความรู้สึกอะตาเว้าไปอีกเลยระบายมาเลย
ในความรู้สึกน่ะ
ตาอยากระบายหยัง คือแต่กี้ว่าอยากระบายหลายกับผมน่ะ
โอ้อยากระบาย
มื้อนี้ได้โอกาสแล้วระบายเลยเต็มที่เลยเอา
ได้ระบายคิดว่าไปติดตามลูกสาวมาหลานสาวมาจนว่าบ้านนี้เขา เบิดบ้านนี่เขาเขายอมรับว่าไปติดตามแท้
เออ
ฮักแท้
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 ตากิจเสียง อ่า สิงห์ขอนเขียวแม่นบ่
ครับครับครับ
โอ้ จำไว้เด้อตาจิต
คิดว่าในใจเนี่ย ถ้าอยู่ดีมีแฮง
อืม
ลูกสาวว่าช่วงนั้นหมดอ่าหมดเจ๊กหนึ่งวันฉลองว่ามื้อใดได้ล้านวิวสิไปคิดว่าสิไปเด้อคือพ่อพ่อผม
อยู่สะขืนเหนือพู้นว่าติ
ครับผม
ไปแท้ล่ะแม่นบ่
ครับผม ผมเคยขับรถไปมุกดาหารไปตลาดอินโดจีนนี่หลายเที่ยแล้วไปไปอยู่หั่น
อา โอ้ สุดยอด สุดยอดตา เนี่ย ณ ณ ตรงจุดนี้นี่ ณ ตรงจุดนี้เนี่ย คือมื้อวันที่ สิบแปด หลังจาก อ่า ยอดทะลุเป้าแล้วเนี่ย เพิ่นสิมีกิจกรรมที่ว่า อั่น เดิน ไอ้ เดินวิ่งเดะตา เพิ่นสิเฮ็ดกิจกรรมวิ่งจาก
ครับครับ
อ่า เชียงยืนมาภูเขียวเราพู้นเดะตา
ครับครับครับ
ของพี่บุรฟิวเราเนี่ย ผมคิดว่าน่ะ ในความประสบความสำเร็จตรงเนี้ยต้องมีแท้แน่นอน
ครับ
เราต้องได้ ตาต้องไปร่วมกิจกรรมนำกันเดะนี่ จากพู้นเดะ เชียงยืนพู้นเดะ จากบ้านแบกพู้นเดะมา
ครับครับครับ
เพราะว่ากิจกรรมในส่วนหนึ่งอะที่ได้มา แต่มื้อเช้านี้ผมขึ้นไลฟ์กับลุงเต้น่ะ ผู้สมทบ ส สมทบ สมทบทุนน่ะ นำมื้อวิ่ง อ่า มื้อนั้นน่ะ สามพัน กว่าบาทแล้วเดะครับผม ที่เพิ่น เอ่อ ที่ว่ากิจกรรมเพื่อสังคมน่ะตา ก็คือนี่ก็คือเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะ เอาอีกดูจัก
ครับเอ่อกันก็ขอเชิญชวนละ
จักยกดูบัดเนี่ย
เอฟ ซี เอ่อพี่น้องเด้อครับทั่วโลกล่ะทั่วประเทศไทยเฮาน่ะถ้าสงสารลูกสงสารหลานเฮาถือว่าอยู่ประเทศใดถ้าเฮามีความฮักความแพงกัน มันก็อยู่นำกันได้ฮักแพงกันได้เพิ่นฮักเฮาเฮาเพิ่นอยู่ซั่นนั่นล่ะจังได๋ก็ฮักกันก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ขอให้เอ่อเบิ่งแยงกันไปเบิ่งไปเรื่อยๆอยู่ซั่นนี่แล้ว
เนาะ ครับ สุดยอดดี ขอบคุณครับคุณตาครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากตาจิต
ครับ
สิงห์ขอนเขียว เอฟ ซี ตัวยงของลูกสาวคำล่าลำละครเนาะ
ครับผมครับ
เบิ่งบ้านตาเลาเป็นคหบดีของบ้านหนองงูเหลือมเด้อครับผม เอิ้ง พี่น้องเบิ่งฟาร์มคอกงัวเลาพู้นล่ะ
อืมเวลาน้อยที่พูดกันที่บ้านเนี่ยแล้วนั่นก็
บ่แม่นขี้ขี้เด้ตาจิตเราอะ
นั่นกัน
พู้นล่ะ เลาอยู่ธรรมชาติอีหลีเด้อครับผม
อยู่ธรรมชาติ
เบิ่ง เบิ่งเปียก เปียก เปียก
เดี๋ยวบอก
เปียกบักบกโอ๊ย
ย้าย ย้ายผ้าบกขาย <laughs> มันอยู่ที่หรอก
เปียกบักบกครับผมเนี่ย เปียกบักบกครับผมเนี่ย เคยเห็นบ่ล่ะบักบกนี่ บักบกบ้านเราธรรมชาติอีหลีเด้อครับผม
นี่เด้ออันเนี่ยเนาะอันไหนมันน่ะ
น่ะในมันน่ะตายายเอามาเบิ่งดู
ใช่เอา
ย้ายเอามา
ใส่ในโอ้ย เอฟ ซี ตัวยงเราน่ะ ในบักบกครับผม บักบกครับ บักบก
ยายสิเอาไปขายยายสิขัวอันเนี้ยอันนี้ยายสิขัวอันนี้ยายห่อแล้วเนี่ย
โอ๊ย บักบกเด้ออีพ่ออีแม่ โอ้ สิบ่ได้ไปขายมื้อบ้านแบกซะบ่นี่ บักบกครับ บักบก <laughs>
ยายสิไปขาย
พี่น้องเราอ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
นี่แหละลูกสาว
อัน
ตลาด
ผู้อยู่ออสเตรเลียน่ะ
นี้ลูกสาวเนาะ สวัสดีนะครับผม เอ
เนี่ย้
ย ครับผม ลูกสาวตากิจครับผม
คนนี้แหละเขาอยู่ออสเตรเลียน่ะ
ครับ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 โอ้
เป็น creator คือกันเด้อ <laughs>
เด้ <laughs>
แต่ว่าผ่านโฆษณาสตรีมแล้วเหรอ
เนื้อไปนำกันเฮาเดี๋ยวไปนำกันนั่นนั่นเห็นบ่นะครับผมเดี๋ยวมาอยู่พลังบวกนำกันครับ
จ้าเฮ็ดกันจ้า จ้า
ต้องมาอยู่พลังบวกนำกันเห็นบ่นะครับ
เดี๋ยวที่เป็นแอคเข้าไปเป็นนั่นในกลุ่มดอกจ้า
นั่นน่ะ นั่นน่ะครับได้อีกแล้ว
เขาเฮ็ดอยู่น่ะ
บักบกครับบกบักบกครับผมภาษากลางเขาสิเอิ้นหยังผมบ่รู้เด้อนี่
บะบกคือกันกันล่ะครับ
กระบอกค่ะ
โอ้ติ
ตะบก
ภาษา
กระบอกถ้า
ต้นตะบกตะแบกละ
กลางเอิ้นมาเต็ม
ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกว่าเกาลัดเมืองไทยค่ะ
เต็ม
ครับโอเคโอ้ยครับ คุณยายครับผม คุณยายของคุณตากิจครับผม
ย้ายกันเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปียายก็เจ็ดสิบปีแล้วบ่เอ่อ เอฟ ซี ตัวยงของลูกสาวคำหลานลำละครเฮาเนาะณตรงจุดนี้อะขอขอจบคลิปเดี๋ยวบ่ายสามผมอาจสิมาไล่อยู่กับบ้านตาได้นี่บ้านตากิจได้อมื้อนี้
ครับผมครับผมครับผม
ไล่สดบ้านตา
นี่ครับผม
โอเคนะตรงนี้จบคลิปตรงนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมครับขอบคุณครับผมอย่าลืมบอกด้วยสิบสิบแปดตา
ครับผม ครับผมเอออย่าลืมนะสิบแปดบ้านแบกครับผม
ครับ
สิบแปดบ้านแบกซอยกันสนับสนุนกันให้ลูกสาวเฮาหลานสาวเฮามีที่ยืนครับผมซอยซอยกันซอยซอยซอยกันไปให้เบิด
ครับ ครับ ถึงพลังบวกกับอ่าลูกสาวคำหลานลำละครเฮาเนาะ
ครับ ครับครับพลังบวกของลูกสาวคำลาเขานี่แหละ
เอฟ ซีตัวจริงเสียงจริงได้น้ำฮอดมองจากบ้านโคกสีก็ไปได้แต่ตาเจ็ดสิบสองปีขับรถไปเองครับผม
ครับครับ ครับครับ
แล้วก็วันที่ สิบแปดนี้ก็จะขับรถไปเองอีก โอ้ สุดยอดครับผม สุดยอดครับ ขอบคุณครับคุณตาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม